เอาขอบคุณครับ เอา ขอบคุณครับขอบคุณครับ ทีมงาน ขอบคุณนะ เอาคุณฤดีคุณฤดีไม่ไปต่อแถวกับเขาบ้างเลย โอ้เลิกขอสามแถวพอนะครับ ห้ามฉุดกระชากลากดึง หยิบแล้วเดินออกเลยครับหยิบแล้วเดินออกเลย ปล่อยให้เพื่อนด้านหลังบ้างนี่เราต้องมีความซื่อสัตย์ในตัว เราต้องมีความซื่อสัตย์ในตัวครับ ถ่ายภาพเซลฟี่กันได้นะครับรับรองได้ในวันพรุ่งนี้เช้าหรือคืนนี้ เพจ เฟซบุ๊ก ต่างๆจะต้องกระหึ่มครับ ทุกๆช่องทาง ภาพลูกสาวต้นข้าวลูกเล็กแห่งวงการเพลงลูกทุ่ง รายการทีวีดังนะครับ แชมป์หลายสมัยด้วยกันใครก็ไม่สามารถที่จะโค่นบัลลังก์ได้นี่เห็นไหมล่ะในขณะที่เธอ ออกรายการทีวีทุกๆท่านก็ใจตุ้มตุ้มต้อมต้อมตุ้มตุ้มต้อมต้อม ว่าลูกเล็กหลานเล็ก ของย่าของยายของแม่จะมีใครมาล้มแชมป์ได้หรือเปล่า นะหลายๆท่านโอ้โหใจไม่เหลือกันอยู่กับเนื้อกับตัวเลย น่า เดินทางผ่านไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับน้ำส้มเกล็ดหิมะของลูกสาวต้นข้าว หวานเย็นชื่นใจไหมครับ อ่า อีกแป๊บเดียวเมื่อกี้แฟนคลับ เอฟ ซี บอกว่า เดี๋ยวถ้าลูกสาวต้นข้าวมาร้องเพลง สักหนึ่งเพลงตรงเนี้ยเดี๋ยวจะมอบ ปัจจัยทำบุญให้กับทางวัดห้าร้อยบาท นะคนที่พูดเมื่อกี้ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย <laughs> ยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเออเอาตอนนี้แบ่งๆกันไปครับยังอยู่อีกเยอะ รวมโดยช่วยกันนะครับ สามแถว รับแล้วเวียนออกเลยนะฮะรับแล้วเวียนออก นะในขณะที่ ลูกสาวต้นข้าวลูกเล็กของวงการเพลงลูกทุ่งบ้านเรากำลังแจกน้ำส้มเกล็ดหิมะอยู่กองบุญกองการกุศลก็ยังไม่ได้ปิดนะท่านสามารถทำบุญ ได้ตามปกติครับตอนนี้หลายๆท่านอาจจะ พุ่งประเด็นไปที่การแจกน้ำส้มเกล็ดหิมะของลูกเล็ก ลูกสาวเล็ก ลูกสาวต้นข้าวแต่ว่ากองบุญก็ยังเปิดตามปกตินะท่านสามารถทำบุญกันได้ตามกำลังศรัทธาตามปกติครับ เดี๋ยวหลานเล็ก ลูกสาวต้นข้าวจะมายืนอยู่ตรงหน้าบันไดตรงนี้แหละให้ท่านได้ถ่ายภาพเซลฟี่ ใครจะถ่ายภาพ หลานเล็กไว้เป็นที่ระลึก ใค จะให้ หลานเล็กได้ ร้องเพลงให้ฟัง แต่ต้องมีข้อแม้นะ ต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนกันบ้างนะ นะนะครับวันนี้ หลานเล็กเดินทางมาแล้ว จะได้มีส่วนร่วมบุญกันไม่ใช่อะไรจะได้มีส่วนร่วมบุญกัน นะครับเอาแม่ใหญ่ใจสปอร์ตยอดนักบุญติดพุ่มพระป่ามหาเศรษฐีโภคทรัพย์ อาเชิญเลยครับทุกทุกท่านสามแถวเหมือนเดิมนะครับสามแถวเหมือนเดิม ขอบคุณเจ้าหน้าที่อปพร ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ ท่านวินัยและก็ พี่ๆทุกๆท่าน ดูแลอำนวยความสะดวกเป็นอย่างดีครับ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะพี่น้อง นะเพราะฉะนั้นโฆษกจึงต้อง พิถีพิถันเป็นพิเศษ นี่ เอาเชิญเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ่ายภาพเซลฟี่ รับแจกน้ำส้มเกล็ดหิมะ รับแล้วเดินออกเลยนะครับห้ามเวียนห้ามเวียน เราต้องมีความซื่อสัตย์ครับ ทีมงานหมดหรือยังหมดหรือยัง ยังอาจยังมีอีกเยอะ มีอีกเยอะ ไม่ต้องกลัว นะ ยังมีอีกเยอะ ขอบคุณทีมงานพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆสาขาอาชีพทุกๆแขนง พี่ๆจากไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เอช ดี แล้วก็สื่อมวลชนทุกๆช่อง ที่มาบันทึกภาพแห่งความประทับใจในวันนี้ หมดหรือยังเอ่ย ขอบคุณครับ ต่อแถวกันมาเรื่อยๆครับต่อแถวกันมาเรื่อยๆยังไม่หมดครับยังไม่หมด ทีมงานดูแลดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองสลับกันไปรับได้ ต้องการภาพสวยๆสลับเปลี่ยนกันไปได้นะ ทีมงานของเราเราก็ต้องดูแล พี่ใหญ่เดี๋ยว
มายังมายังเราได้เลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้ยังไม่หมดครับยังไม่หมด เชิญเลยจ้าทุกทุกท่านตอนนี้ยังไม่หมดครับยังไงก็ยังไม่หมด
ท่านพี่น้องที่เคารพครับแฟนๆเพลงที่รักตอนนี้น้องต้นข้าวสุปรียา กำลังได้มอบน้ำใจให้กับแฟนๆเพลง เอฟ ซี แฟนคลับ พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับด้วยการนำน้ำส้มเกล็ดหิมะมาร่วมทำบุญเป็นการเปิดโรงทาน กับทางด้านของวัดทับกระดานในงานรำลึกราชินีนักร้องลูกทุ่งคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ซึ่งเป็นเป็นแม่แบบ เป็นแม่แบบเป็นบทเพลงที่ หนูต้นข้าวเนี่ยได้นำในไปประกวดร้องเพลงนะห้าสิบกว่าสมัยตรงนี้ก็ถือว่า ตอนนี้เป็นที่ครองใจเหลือเกินหลายๆคนให้ฉายาว่าผึ้งน้อย นะครับ เพราะว่ามีความละไม้คล้ายคลึงมีความเก่งกาจและก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์เพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ได้แทบจะเรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะครับใครได้ฟังก็ไม่ปฏิเสธละไม่ว่าจะเป็นแฟนเพลงรุ่นไหน ฉะนั้นตอนนี้คนติดตามมากมายแล้วก็วันนี้น้องมาทำบุญกับทางวัดอยู่นะครับกำลังแจกน้ำส้มเกล็ดหิมะอยู่ในขณะนี้ไม่แน่ใจว่าถึงไหนแล้วล่ะใครจะเข้ารับก็เชิญต่อเขาเลยนะหรือว่าหมดกันแล้ว เข้าแถวเลยครับเข้าแถวเข้าด้านหน้าด้านเดียวครับเวลาพี่น้องรับแจกแล้วออกซ้ายมือนะออกซ้ายมือนะครับขอบคุณมากครับมีอีกไหมครับมีอีกไหม เด็กสาวจากจังหวัดกาญจนบุรีครับบ้านใกล้เรือนเคียงของเราอยู่ในวัยการศึกษาระดับประถมเนี่ย <laughs> เก่งเหลือเกินถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็เก่งเก่งเหมือนกับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ถ้าเราศึกษาตามประวัติคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นี่อายุประมาณนี้แข่งที่ไหนก็ไม่มีใครกล้าแข่ง ถ้าได้ยินชื่อน้ำผึ้งน้ำไรอ้อยนี่ก็ลากันไปแถวเลยไม่กล้าลงทะเบียนกันเลยถ้าเป็นยุคนั้นนะครับย้อนรอยถอยหลังไปในยุคของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับที่ไป ประกวดกับพี่ชายชื่ออำนาจในยุคนั้นนะฮะ เด็กสาวน้ำพึ่งนารายอ้อยนี่ถือว่าครองใจแล้วก็ น้องต้นข้าวสุปรียานี้ไม่แตกต่างกันเลยครับเริ่มครองใจแฟนๆติดหูติดตา ตั้งแต่สมัยแรกๆเลยนะครับจนการเดินทางมาเกินครึ่งร้อยสมัยแล้วนะครับในขณะนี้และก็เชื่อเหลือเกินว่าจะ สามารถครองตำแหน่งได้อีกนานนะฮะได้อีกนาน ทั้งนี้และทั้งนั้นก็อยู่ที่คู่แข่งด้วยนะครับเพราะว่าทุกสนามนั้นทุกคนมีความตั้งมั่นตั้งใจแต่ว่าในเรื่องของอดีตที่ผ่านมาทุกคนยอมรับยอมรับในความเป็นผึ้งน้อยตัวนี้นะฮะในความเป็นน้องต้นข้าวทั้งความน่ารัก ทั้งสตอรี่ชีวิตที่น่าสนใจแล้วก็โดยลักษณะนิสัยน้องเป็นคนที่น่ารักอ่อนหวานแล้วก็นิสัยดีนะครับอย่างที่เราภาพที่เราเห็นในขณะนี้ นะครับน้องมีจิตใจอยากจะร่วมทำบุญนะครับโดยการขอบคุณท่านผ่านสิ่งของเล็กๆน้อยๆที่นำมามอบให้ในวันนี้ก็คือทางด้านของน้ำส้มเกล็ดหิมะผมได้ทานนะครับอร่อยสสนใจเลย <laughs> เดี๋ยวพอบอกผมได้ทานแล้วมันต้องหันมามองอย่างนั้นนะ <laughs> ขอบคุณทีมงานนักข่าวที่เอาให้กินบอกตัวเองก็ไม่ได้กินแล้วห่วงโฆษกเหมือนกันนะโฆษกก็กินไม่ห่วงคนให้เหมือนกัน <laughs> กองบุญของเราก็ยังเปิดทำบุญเหมือนเดิมท่านใดใครจะขึ้นมาไหว้หุ่นคุณพุ่มพวงดวงจันทร์บนศาลาเชิญเลยนะครับ เออท่านใดจะขึ้นมาไหว้หุ่นคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ด้านบนศาลาก็เชิญ อ่าตอนนี้ก็ยังแจกอยู่นะยังมีอยู่ท่านใดใครยังไม่ได้เชิญครับถ้าหมดแล้วส่งสัญญาณด้วยนะจ๊ะลูกถ้าส่งแล้วหมดส่งอ่าถ้าหมดแล้วส่งสัญญาณด้วยนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวลุงไปเอาบ้างเดี๋ยวลุงมาบ้าง
ขอให้มีช่วงรับของก่อนนะครับพี่น้องนะเอ่อช่วงนี้เดี๋ยวแจกของให้กับพี่น้องโอ้นั่นมกรายกวัด เอาคุยกันอยู่เมื่อกี้ทำไมไวขนาดนั้นนะ <laughs> คุยอยู่ด้านบนเมื่อกี้ไปถึงนู่นแล้วนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณผู้ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะ ใครอยากจะทานน้ำส้มเกล็ดหิมะน้องต้นข้าวสุปรียาเชิญเลยครับ
แค่ดูพอแล้ว
วันเดินเพลงของเราเนี่ยนะ
อ่าเร็วเราเลย
อ่ะถ้าใดยังไม่ได้เข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปรับเลยค่ะคุณขาขอบคุณครับขอบคุณนะอร่อยอร่อยทุกแก้วเลย กำลังสดๆกำลังอร่อยชุ่มคอดีจังในบรรยากาศแบบนี้พี่น้องวันนี้นะฮะทั้งที่ได้รับแจกทั้งที่ไม่ได้รับแจกกันแต่ว่าอยากจะอยู่ต้อนรับให้กำลังใจกับหลานสาวเป็นพันครับบริเวณด้านหน้าของศาลาสุธรรมรัตน์ราชบำรุงแห่งนี้พี่น้องเป็นพันนะฮะ เชิญครับเชิญครับท่านใดได้แล้ว ออกซ้ายท่านใดยังไม่ได้เข้าแถวจ้าใครยังไม่ได้เข้าแถวเลยครับขอบคุณมากครับรับน้ำส้มเกล็ดหิมะจากสาวน้อยน้องต้นข้าวนะครับ ศิลปินคนใหม่ขวัญใจแฟนๆและตอนเนี้ย หลายคนหลายท่านบอกว่ายกให้ทั้งใจเลยสำหรับสาวน้อยคนนี้นะครับ น้องต้นข้าวสุปรียาจากเชิญจากท่านใดใครจะรับน้ำใจจากน้องเขาวันนี้มีน้ำส้มเกล็ดหิมะมาฝากแฟนๆแม่ๆพ่อๆพี่ๆแล้วก็แฟนๆพร้อมทั้งบรรดาพี่น้องที่มาทำบุญที่วัดนะครับ เจ้าหน้าที่เราบอกว่าดีใจเหลือเกินเจ้าหน้าที่ที่นำของมาในรอตั้งแต่บ่ายมาก็เห็นแฟนเพลงมารอแล้ว แฟนเพลงที่ทราบข่าวมารอแล้วนะครับ นี่คือน้ำใจจากหนูต้นข้าวนะครับให้กับ เอฟ ซี ทุกคนนะฮะ เสื้อที่หลานใส่ที่ข้างหลังเขียนว่า เอฟ ซี น้องต้นข้าวนะฮะ วันนี้ได้นำน้ำส้มเกล็ดหิมะอร่อย ไม่ต้องไปดูยี่ห้อฮะกินเลย <laughs> กินเลยอร่อยเลย กินเลยอร่อยเลยนะฮะสำหรับน้ำส้มเกล็ดหิมะท่านใดใครยังไม่ได้เชิญเลยนะจ๊ะ
ตัวจริงเสียงจริงครับมาเนี่ยเห็นจะจะ วันนี้มาร้องเพลงครับ
ฝากถึงพี่น้องที่เดินอยู่ถนนซอยกลางนะครับที่เห็นคนมุงๆอยู่เนี่ยตอนนี้น้องต้นข้าวกำลังนำน้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับมาแจกแฟนๆให้ได้ทานกัน มาแจกบรรดาพี่น้องที่มาทำบุญนะครับขอเชิญทุกท่านเลยนะครับท่านใดยังไม่ได้ทานนะฮะท่านใดยังไม่ได้ของขวัญของฝากนะครับจากน้องต้นข้าวสุปรียานะครับ ในขณะนี้แจกอยู่บริเวณด้านหน้านี่แหละนะถึงไหนแล้วไม่รู้หมดยังลูก
อายุสิบสองขวบเอง
อ่ะนั่นจะเป็นชุดหลังๆแล้วมั้งนะใช่ไหม เออชุดท้ายๆแล้วเอาเข้าไปรับเลยครับเข้าไปรับเลยน่าจะเป็นชุดท้ายๆนะครับหมดยังลูกหมดยังโอเคหมดแล้วครับขอให้น้องได้มา ด้านบนนิดหนึ่งครับขอบคุณมากขอบคุณแฟนๆเพลงทุกท่านนะครับขอบ